สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ Channel นะครับ วันนี้ก็นะครับมาอัปเดตการถอนเงินนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ 38 แล้วนะครับ ถามว่านะครับทำไมสัปดาห์นี้นะครับถอนได้ ติดต่อกันกับสัปดาห์ที่แล้วก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมอัปเดตเป็นคลิปย้อนหลังให้นะครับสัปดาห์นี้ก็เลยจะมาเร็วเป็นพิเศษนะครับก็โดยปกติเนี่ยนะครับทางแอป youpik เนี่ยเขาจะจ่ายเงินในทุกวันพุธอยู่แล้วนะครับก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะต้องมีเงินเข้า1ครั้งต่อสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่ทำแอปนี้นะครับแล้วก็มีคอมมิชชั่นเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้รายได้รับทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอมาอัปเดตนะครับเป็นการรับเงินอีกครั้งหนึ่งของแอป youpik นะครับส่วนวิธีสมัครนะครับวิธีเป็น Youpiker วิธีทำเงินในแอปนี้นะครับหรือว่าวิธีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมแนบไว้ให้ใต้คลิปนะครับรวมถึงด้านบนที่เป็นรูปตัว i ด้วยนะครับก็เดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยนะครับ ก็กดที่ตรงเหมือนเดิมนะครับกดที่รายได้โดยประมาณนะครับ ก็นะครับยอดล่าสุดก็คือยอด38เนี่ยจะเป็นวันนี้นะครับ17ถึง23นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาจันทร์ถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็จ่ายวันนี้นะครับวันนี้วันที่26นะครับก็คือจะเป็นวันพุธนั่นเองนะครับ ทางแอปจะจ่ายทุกวันพุธนะครับเก็บยอด1สัปดาห์แล้วจ่ายวันพุธนะครับ รอบนี้เป็นส่วนลดการตลาด 8,700 แล้วก็รางวัล970 บาทนะครับแล้วก็มี การคืนของคืนเงิน85 บาทก็ลบออกไปนะครับคอมมิชชั่นที่ผมได้รับสัปดาห์นี้ก็คือ 9,591 บาท 14 สตางค์นะครับเป็นเงิน จากการทำ youpik 7 วันนะครับก็คือเก็บรอบ7วันนั่นเองนะครับ7วันก็รับเงินเท่านี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเพียงในส่วนบัญชีของผมเท่านั้นนะครับบางคนอาจจะได้น้อยได้มากกว่านี้ก็มีนะครับขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละบุคคลนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในแอปธนาคารกันว่ามียอดนี้เข้าจริงหรือไม่นะครับ ก็ใช้ได้ธนาคาร หลักๆใช้ได้หมดเลยนะครับเกือบทุกธนาคารเลยนะครับก็อย่าลืมเพิ่มไว้นะครับถอนอัตโนมัติให้เรานะครับเราไม่ต้องกดถอนเองนะครับสำหรับแอปนะครับ ก็ยอดนี้เลยนะครับเข้ามาตอนตีหนึ่งกว่าๆนะครับ26 สิงหาเนี่ยนะครับ 9,591 บาท 14 สตางค์นะครับเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนข้อมูลตรงอื่นเนี่ยผมขอปิดไว้เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับก็เดี๋ยวกลับไปในแอปกันสักนิดนึงนะครับยอดปัจจุบันนะครับก็เป็นสีเทานะครับก็เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ ก็คอมมิชชั่นวันนี้นะครับทำเงินไปประมาณ 1,151 บาทแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็คือจะได้รับในอีกประมาณ 7-14 วันข้างหน้านะครับเขาจะขึ้นมารวมที่รายได้โดยประมาณนะครับตรงนี้ก็คือต้องให้ confirm นะครับ ให้ทางแอปเนี่ยเขา confirm คอมมิชชั่นก่อนว่าการแชร์สินค้าขายหรือว่าการ dropship สินค้าของเราเนี่ยนะครับเป็นการขายเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับลูกค้าได้รับของเกิน7วันไปแล้วหรือยังนะครับถ้าลูกค้ารับของไปแล้ว7วันเนี่ยระบบก็จะเริ่มยืนยันเข้ามานะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยที่ต้องรอ7วันก็คือ7วันเนี่ยสามารถคืนของได้นะครับถ้าลูกค้าไม่คืนของก็เป็นอันว่าการขายเสร็จสิ้นเราก็จะได้คอมมิชชั่นนั่นเองนะครับคอมมิชชั่นก็ตามสินค้าเลยนะครับ มีตั้งแต่หลักหน่วยจนไปถึงหลัก10หลักร้อยนะครับต่อชิ้นเลยนะครับนี่ของผมนี่เฉลี่ยสินค้า Youpik Choice ตรงนี้อยู่ที่ประมาณชิ้นละ500เลยนะครับอันนี้คือ ขายได้1ชิ้นนี่คือ500เลยนะครับไม่ต้องลงทุนสินค้าตรงนี้เลยนะครับเราแชร์ฟรีนะครับถ้าเราเป็น Youpiker แล้วนะครับ แล้วก็แคมเปญตอนนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับเป็นแคมเปญสำหรับใครที่อยากเป็น Youpiker เนี่ยปกตินะครับการเป็น Youpiker คือเราต้องมาเป็นลูกค้าในแอป Youpik ก่อน1ชิ้นนะครับโดยในหมวดที่เราต้องเป็นคือในหมวด Youpik Choice นะครับก็จะราคา999 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเขาลดครึ่งหนึ่ง 50% เลยนะครับเหลือ499เท่านั้นนะครับถึงวันที่30นี้นะครับถ้าใครที่อยากเป็น Youpiker อยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือสนใจอยู่เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับหรือเพื่อนๆจะศึกษาต่อเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าศึกษามาพอสมควรแล้วเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยก็ แคมเปญนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนงบน้อยนะครับก็เริ่มต้นแค่499เท่านั้นนะครับก็กดมาที่ป้ายนี้ได้เลยแล้วก็เลือกไปใช้งาน1ชิ้นนะครับจะเลือกเก็บปลายทางก็ได้นะครับหรือจะจ่ายทันทีก็ได้นะครับถ้าจ่ายทันทีก็จะได้เป็น Youpiker เลยแต่ถ้าเลือกเก็บปลายทางก็ต้องรอนะครับเราชำระเงินก่อนแล้วก็รอระบบอนุมัตินะครับตรงนี้ก็สินค้าก็ตอบโจทย์นะครับครบครันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าสินค้า499เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นสินค้าที่ชิ้นเล็กกว่าสินค้าราคา999นะครับสินค้า999เนี่ยเขาก็จะเป็นจัดโปรเป็นเซตอะไรต่างๆนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่นี่คือเขาเป็นโปรโมชั่นให้นะครับแล้วก็แคมเปญอีกอันที่ยังอยู่ก็คือเป็นแคมเปญที่เราขายสินค้า Youpik Choice ได้นะครับหรือว่ามีการแนะนำเพื่อนใหม่มาเป็น Youpiker นะครับแล้วก็แอปนี้เนี่ยนอกจากจะขายของได้นะครับจะ dropship สินค้าแบบฟรีๆไปขายได้เนี่ย ก็คือเขาเนี่ยยังมีระบบแนะนำเพื่อนให้นะครับก็คือ เวลาเพื่อนเขามาเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขามาซื้อของใช้งานปกติเนี่ยนะครับก็คือซื้อของทั่วไปนะครับก็คือของในหน้าแรกเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนเขาอยากเป็น Youpiker ปุ๊บเนี่ยนะครับเพื่อเป็น Youpiker คือเพื่อที่จะทำเงินเพิ่มได้นะครับเพื่อที่จะเวลาซื้อของเนี่ยมีส่วนลดคืนมาให้นะครับมี cashback กลับมาให้นะครับเขาอยากเป็น Youpiker ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมาซื้อของสินค้า Youpik Choice ในหน้านี้ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เข้าร่วมกับแคมเปญนี้พอดีนะครับก็คือเพื่อนเราเนี่ย ที่เป็นลูกค้าในแอป Youpik เนี่ยเขาอัปเกรดหรือว่าซื้อของที่จะเป็น Youpiker ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะมีโบนัสให้นะครับก็คือ1วันเนี่ยถ้าเราขายสินค้า Youpik Choice ได้หรือว่าแนะนำเพื่อน Youpiker ใหม่ได้เนี่ย3ชิ้นหรือว่าแนะนำเพื่อน Youpiker ใหม่3คนเนี่ยก็จะเพิ่มเงินให้เราอีก400บาทนะครับตามลำดับเลยขายได้5ชิ้น7ชิ้น10ชิ้นก็ตามนี้เลย600 800 1,200 บาทอันนี้คือต่อวันนะครับเป็นโบนัสที่เพิ่มมาให้นะครับคือไม่เกี่ยวกับคอมมิชชั่นที่เราขายได้คอมมิชชั่นที่เราขายได้เราก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือเขาเพิ่มขึ้นมาให้อีกนะครับแต่ว่าต้องทำตามจำนวนให้ครบนะครับ แคมเปญนี้มี7วันนะครับวันนี้วันที่2นะครับ7วันเนี่ยนะครับต่อให้ได้ขั้นต่ำก็คือ400บาทเนี่ย74ก็ 2,800 บาทแล้วนะครับอันนี้ก็คืนทุนค่าสินค้า Youpik Choice แล้วล่ะนะครับแล้วก็แคมเปญนี้เนี่ยมันก็ ตอบโจทย์กับแคมเปญปัจจุบันอีกนะครับเพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับ7วันเหมือนกันนะครับสินค้า Youpik Choice เขาลดครึ่งหนึ่งเหลือ499เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่เพื่อนๆของเราเนี่ยจะสนใจมาเป็น Youpiker เพิ่มขึ้นเพราะว่าราคามันลดครึ่งหนึ่งเลย 50% นะครับ มันก็ combo กับกิจกรรมด้านบนเลยนะครับกิจกรรมด้านบนเนี่ยวันหนึ่งเราทำเงินได้เพิ่มอีก 1,200 นะครับ แต่คือตรงนี้ยังไม่รวมกับคอมมิชชั่นของสินค้า Youpik Choice นะครับ ก็คือเวลาเพื่อนเขาเป็น Youpiker เนี่ยเราก็ได้เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับอันนี้290 290 100กว่าบาทหลักอะไรก็แล้วแต่ว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ได้จากโบนัสเพิ่มอีกนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็อัปเดตนะครับการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งของแอป youpik นะครับแล้วก็อัปเดตแคมเปญนะครับที่ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับแคมเปญดีๆแบบนี้ไปทำเงินเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมคลิปผมนะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ